หนึ่งมื้อกับการไปท่องเที่ยวอำเภอภูผาม่าน นี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวของเฮาจ้า ชมวิวบรรยากาศไปนำทางป๊าด บรรยากาศดีคัก จี พี เอส นำทางนะคะ มาเรื่อยๆค่ะ จนบ่แน่ใจว่าแม่นทางไปหม้องเที่ยวบ่ ทางก็น้อยลงเรื่อยๆค่ะ จักแม่นบ่แม่นละเด้อบาดนี้
มันเป็นทางดีๆที่คว
ปลาอยู่ค่าพี่น้องเอ้ย
ยคุณนาย
อ้ายกันเรียน
สุดท้ายก็พากันมาฮอดจนได้ค่ะ นี่บ่เขาเอิ้น Bluelagoon บ่รู้ว่าเอิ้นถูกบ่นะคะ แต่ว่าก็บรรยากาศสวยค่ะ แต่ก็อันตรายคือกันนะคะ ได้พาทุกคนปีนก้อนหินถ่ายรูปค่ะ จนปวดแอว ทั้งย้านบ่ได้รูปสวย แล้วก็ทั้งย้านตกค่ะ ภาพเก็บเป็นที่ระลึกกันค่ะ ไปต่อสถานีต่อไป อี พี สอง